อือ
เฮ้ย กดผิดอีก
อือ ตีตี เออ โอ้ยโดนใบ กูไม่กลัวทำไมอ่ะกูไม่กลัวสะท้อนมึงอ่ะ
เออ เออเอาให้ตาย เอาให้ตาย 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 เออ เออ เอาให้ตาย เออ หนืดหนืดเออ
กูไม่กลัว กูไม่กลัว
เออ ไม่ตายด้วย รอด <chuckles>
ก็คิดว่าจะให้นินจาเห็นสแต็กไว้ ปกติเขาให้ตัวแครี่นะ แต่มันดีนะเนี่ยกาเซียสอะ ฟาร์มให้ฉันคิดอะไรกับฉันปะเนี่ยแจ๊บแมวสวัสดีค่ะอยู่กับ support สาวผมยาวประบ่านะคะตอนนี้เล่นแม่สาวหนาวเม็ด ก็คือ Ellonia เป็นตัวที่ มีค่า INT ต่อเลเวลน่าจะสูงที่สุดในเกมแล้ว สามจุดสอง
บนสี่ตัวเลยหรือ
เออ เพราะว่าเรา
แล้วแล้วเลนล่าง เลนล่างสองคนออกลูกแก้ว คือ ต้องอยู่บนคนหนึ่งนะ
คือ
ถ้างั้นน่ะ
อ่ะได้เดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะอยู่บนหรือไม่ก็อาจจะไปล่างกับกาเซียสก็ได้ โอ้โห ว้ายฉันได้ว่ะ เป็นไงล่ะหนาวเม็ด วิ่งไปเลยวิ่งไปแช่เลย แช่เออ อืม ว้ายไม่โดน ชีวิตของฉัน กูกลับดีกว่า กลับได้ยังเนี่ย
นิ่มขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
ลำบากกว่ายืนเลนคนเดียวอะ มันมันมีสองตัว แม้แต่ถ้ากดบนได้มันก็โอเคนะ ประเด็นคือกูออกลูกแก้วทำไมกัน เออให้มันดันคลิปมาดีกว่าเราฟาร์มหน้าป้อม
ระวัง
ได้เห็นตัดลงล่าง
โอ้ ดูดิ หาป้อมเราว่า นี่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 เราไปไม่ถึง
มันวอร์ดมันวอร์ดมันวอร์ดมันเห็นมันถอยแล้วมันวอร์ดอย่างงี้
โอเค
ชัวร์ตัดรูนล่างเลยตัดรูนล่างเลย
ได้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 
ตัดบน
โอ้รุนได้ตังค์
รีเจนกาเซียสกาเซียส อ้าว
เอา ใครติ๊กใครติ๊ก กาเซียสกดเห็ดไปนะไปว้าย
เฮ้ย กดผิดอีก
อือ ตีตี เออ
วอร์ดเนี่ย
ใช่วอด ไม่เห็นหน้า
วอร์ดจริง
เนี่ยเห็นไหมต้องวอร์ดข้างบนนะวอร์ดข้างล่างมันมองไม่เห็นน่ะ ดีได้ไหม
ตีให้หน่อยดิ
ล่างแตกอะเนี่ย หมดแต่เก้งกันยับเลยอะทีมเราอะ
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
หนีก่อนหนีก่อน กำลังจะถึงกำลังจะถึง
อุ้ยรีเจน The next level play
เลิศเลิศเลิศ
ไม่ได้ตัดตอนนั้นไงตอนนั้นไม่ได้ตัด
เออ เอาเอาได้ไหม
สรุปได้ใช้
ฟาโลเนี่ย
ได้แทงได้
แต่ล่างแตกอะนะ ไปไหนละอุ้ยนี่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 
นี่ไง
โอ้ย
เฮ้ย
เออ โอ้ยโดนว่ะ
โลให้อยู่
เออ ตายคลิปดีมั้ง หนีได้ไหมโอเค
ได้ได้ได้โอ้โหสโลอะไรขนาดนี้อะ
เฮ้ยมันสแต็กคลิปไว้เต็มป่าเลยนี่ว่า ได้ไหมได้ไหม
เฮ้ยอย่าเอ้าเดินเข้าไปไหมอะ
โอ้ย จะไปตีมันทีนึงไง
ไม่ใช่ตีแต่แต่กดตัว A เอาก็ได้ไม่ต้องคลิกขวาคลิกขวามันจะเดินอย่างนั้นอะ
มันคลิกขวาไม่โดนเนี่ย
ระยะตีมันถึง กดตัว A แล้วคลิกซ้ายเอาดีกว่ามันจะเซฟกว่า
เออนั่นตายมังกี้ ทีนึง เออ หลายทีและอีเนี่ย ชื่ออะไรนะ ฟาโลเนี่ยมันไส้ว่ะ มันจะแตกคลิปไว้เต็มป่าเลยอะไปขโมยได้ไหม
ดับเบิลดาเมจ
นี่นี่นี่ double อยู่ข้างล่าง มาเก็บเลย
อยากไปเอาล่างเลยอะ
มาดิ
กาเซียนมากลางเอาอันนี้ก่อนก็ได้กาเซียนมีบิง
โอเค กูอยากได้คลิปอะขโมยคลิปมาได้ไหม ulti ใส่เลยแบบแฟร่ เออ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เฮ้ย
โอ้ไม่รู้จัก บอกกูยังลูก
อ้า อีฟาโล หลายเม็ดแล้วมึงอะ เออทีนึง เออ
มันจะหอมฉุย
รำคาญฟาโลมากเลยอะ เห็นปะคลิปในป่ามันอะเป็นฝูงกำลังจะไปเอาเลยเมื่อกี้
อืม
กะแบบยอมเลยอะยอมอันติอะ แต่ก็เข้าทันอยู่ยังไม่ออกบิงดีกว่าว่ะ ออกคาถาฟ้าเลยดีกว่า จะได้มีมานาพอด้วย ว้ายนี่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 ฟาโลอยู่กลาง
รุนบนนะ
อือ สะท้อนใส่กู เฮ้ย โอ้ย ตายว่ะ โหมันมีรีเจน เออ ไม่มีอันตีอ่ะ หก ออกก่อนได้ไหมเออเออ ตายแล้วอะโดนเผา
ไม่น่าเอาเลยว่ะว่าจะไม่เข้าแล้วนะบิดมันจะเอา เสียค่าหัวเลย
เออ เอาโดนตัน เอาโดนตัดต้นไม้ โอ้ยโดนเผาคู่เลย อือ เห็นไหมยังยังแบบยังเออเดินตามทันยัง skill ทันอ่ะก็เลยยังไม่ออกบิงดีกว่า เออ ได้ไหมโอ้ได้อยู่ละสบาย ระวังเพื่อนมันมาอีพวกอีเนี่ยเพื่อนเยอะ เออ เก็บไหม
เก็บเลยเก็บเลย
โอเค ไม่คิดว่ามีขวดมีอะไร
มีเด้งเลือดเด้งมานาอยู่
อ๋อ
ออกของมาคอมโบกัน
บิดไป กูตามกูจะตายไหมเนี่ย บิด เอ้ย ว้าตายจริง เออ สะท้อนก็สะท้อนกูตียัดสะท้อนเลยจบ
โอ้โหมันแก้วอร์ดไอ้เหี้ย
บิดอาจจะต้องมีกระโดดออก เดี๋ยวนะ ดูความสามารถเกาะสะท้อนก่อน จะแล้วเลยเกาะกายภาพเกาะไว้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเราออกกันเวท มันก็จะหักออกครึ่งหนึ่งถูกไหม โอ้โห นี่ไงวอร์ด โอ้ย skill หนึ่งไม่ทัน เออ โอ้ skill หนึ่งไม่ทันเมื่อกี้ กดรัวๆแล้วไม่ออก เราเริ่มแย่แล้วเนี่ย สกอร์ตามกันทันแล้วนะ จากสกอร์นำอะ
อ๋อไม่เอาป้อมด้วยนินจาไม่น่ามาเล่นอ่ะแทนที่จะดันป้อมไป
ไปกันล่างดีกว่า
ส่วนป้อมอย่างเดียวก็พอแล้ว
แต่ได้คาถาฟ้าแล้วขอฟาร์มแป๊บนึง เออ โอ้โห โคตรแรงอ่ะ บิดอ่ะ skill หนึ่งอ่ะ แล้ว mana มันหมดแล้ว เอา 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 เออ
เด็กๆไปน้อง
มันเห็นรีวอลเกอร์มันไม่ ulti หรอ ที่ยึกยึกยักยักเมื่อกี้คือกลัวรีวอลเกอร์ ulti ไง นี่ไง
ใจมันสู้มันอยากกลับไปบวกอ่ะเอ้าเบ็ดมิว
โอ้ ก็กะว่าจะไม่โดนแล้วนะ จะขว้างใส่รีวอลเกอร์ มันจะตายอยู่แล้วนะ กำลังกำลังดักหลังให้
เยอะเยอะเยอะออกมาออกมา
มี ulti โอ้โหโดนคูณ ได้ไหม
เด็กๆไปน้อง
มันอันติว่ะ เออ
ตายอีเนี่ยตายด้วย
โดดตามเลยบัฟ อุ้ยมีคนมา เอ้า ลิงโดดอะไรอ่ะ เออ อีกทีนึง โอเค เออ ได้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  มานาหมดแล้ว ตี เออ
นี่ป้อมได้นี่หว่า
ออกกันเวทจริงจริงแล้วล่ะ โดนแบ็กมิดโดนอะไรไม่รู้อะ เออตัวเดียวก็อันติ
โอ้โหดีด้วย ได้ของดี
อ้าว กูอีกแล้วกูเออเอออันติไปอีแก่อีแก่อันติเออ
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
หนีแล้วหนี
โอ้ไม่รู้จัก
เออ
กูยังลูก
เออฆ่าอีเตี้ยด้วย
มานาไม่พอตันนะดีน้อง
เด็กๆไปน้อง
กูมังกี้มังกี้มังกี้ ตายบิดนะน่ะคอยดูนะน่ะ
เฮ้ยติดคีปไอ้เหี้ย
บิดเออสตัน โอ้ บิดอ่ะมันเป็นตัวที่เล่นง่ายเว้ยเพราะ skill มันล็อกตัวหมดเลย กดกดโยนไปเถอะ เอาให้ฉันเอาเหรอ
ระวัง เข้าปะทะตรงนี้
ก็คิดว่าจะให้นินจาเห็น stack ไว้ ปกติเขาให้ตัว carry นะ เออทำตามคอมเมนต์แล้วนะคะ คอมเมนต์บอกว่าเล่นเล่น sup ให้ออกกันเวทบ้างสักชิ้นหนึ่ง นี่ออกแล้วนะ เป็นกันเวทแบบเห็นแก่ตัว เพราะว่าคนอื่นไม่ได้อะไรเลย
ปิดตำนานเลยเซ็งว่ะโดดติดป่าเฉยเลย มันโดน nerf ระยะโดดนะเมดเบนเนี่ยเมื่อก่อนมันพันสองนะ
อืม แช่มัน กูไม่กลัว กูไม่กลัวสะท้อนมึงอะ อืม
โอ้ไม่รู้จักไปน้องตบกูยังลูก
เป็นไงล่ะ เพราะฉันอ่านมาแล้วเมื่อกี้ว่าสะท้อนเป็นเวท กูก็ออกกันเวทแค่นั้นแหละ เนี่ยดูสิ Ellonia มานาโคตรเยอะพันหก เพราะว่าค่าอินต่อเลเวลมันเยอะมาก เฮ้ย ว้ายแล้วทำไมป้อมยิงกูล่ะ
โอ้ไม่รู้จัก
หนูใจะเย็น โอ๊ย โอ๊ย โอ้ยกูโดนใบอ้อเนี่ย ดูเถอะ มันเอาแต่ฉันจริงนะ ฟาโลอ่ะ เป็นไรมากไหมอ่ะ โรคจิตนะ ไปหาหมอมั้งไหม
มันตันไปดิ
เออ อุ๊ยมีคนตันแล้วเหรอ
<chuckles> ไอ้เหี้ยแค้นกูจัดไอ้เหี้ยอะไรขนาดนั้นวะ <laughs> เหี้ยแม่งอะไรกูขนาดนั้นวะแม่งไอ้พวกนี้มันเด็กขี้แค้นนี่หว่า
ว้าย ฉันบอกแล้วฟาโลอ่ะ โอ๊ย เออ ฉันโดนตั้งแต่ต้นเกมอะอีฟาโลเป็นไรมากไหมอะ
มีลิงโดดมาโดนคอนตันหาจัด
เออ อุ้ยมันซื้อเกิดว่ะ ใครซื้อเกิดสีส้ม ฟาโล
โอ้โห
เห็นไหม
มันได้ไปเยอะไงเมื่อกี้
มันขี้แค้นจริงนะ
เมื่อกี้มันได้สามตัวเลย
เดี๋ยว มันขี้แค้นจริงนะ สเต็กแกสเต็กก็ตีไปตี มัน มันตีไม่ไหวเหรอตัวมันอะ แต่มันดีนะเนี่ย กาเซียสอะ ฟาร์มให้ฉัน คิดอะไรกับฉันปะเนี่ย สแต็กให้ตลอดเลยอ่ะ ไปไม่ทันว่ะ อู้เออ เลิศเลิศบิดแม่ง นี่แหละ ความลับของคทาฟ้า
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
นั่นไอ้เนี่ยขี้แค้นต้องตาย
ว้า ว
เออเอามันเอามันไอ้เนี่ยเอามันไอ้เตี้ยมัน
นี่ไงเตี้ย ไอ้เตี้ย เดินช้าก็โดนจับไปเลยหนึ่งแมตช์ฉันว่านะ ไอ้แก่กาเซียสมันต้องคิดอะไรกับฉันแหละ เพราะมันชอบ stack creep ให้ฉันไปฟาร์ม จะให้ carry ฟาร์มก็ไม่ให้
มาเซิร์กเลยดีกว่าวะไม่ไหวละรีบ
<laughs> ใจเย็นนะตัวมันจะบางเอานะ ว้า
อะไร
ย กูไม่กลัว กูไม่กลัวสะท้อนมึงกูไม่กลัว อุ๊ย ควรกลัวปะ
ล็อกขาเลยนี่
ตายอีกแก กูตายเพราะสะท้อนอีกแล้วสินะ
ตายที่ไหนไม่เห็นตาย
เกือบนี่อีอีนั่น skill มาเกือบตาย ฉันสามารถ warp กลับแล้วค่อยมาใหม่ได้ไหม
แบ็กมิดก่อนดีกว่ามันเคี่ยวมัน
มันเตี้ยนะ ไปทำมันแค่นั้นมันก็เดินลำบากแล้ว จะไปตัดขามันอีก เออ เออ เออ
โดนใบ
ว้าย ใช่ มันเล่นดีนะไอเนี่ย ฟาโลอะ ออกไอนี่ดีกว่า ไอคอน เพราะว่าต่อให้เราตายอะ กูก็จะออก โอ้ยโดนใบ กูไม่กลัวทำไมอ่ะกูไม่กลัวสะท้อนมึงอ่ะ
เออ เออเอาให้ตาย เอาให้ตาย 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 เออ เออ เอาให้ตาย เออ หนืดหนืดเออ
กูไม่กลัว กูไม่กลัว
เออ ไม่ตายด้วยรอด <chuckles>
กูก็ไม่กลัวสะท้อน
อ้าวไม่ได้ออกไอคอนเหรอบอกให้ออกไอคอนจะได้รีเลือด
กำลังจะออกไง กำลังจะออกกำลังจะออก
โอ้โฮมาออกตอนนี้ ถ้าออกตอนแรกนี่ stack เต็มไปแล้ว
โอ้โหตายบ่อยขนาดนี้มาสแต็กเต็ม จริงๆอะมันก็พอออกแล้วแหละแต่ไปออกคาถาฟ้าให้นี่ไง ให้บิด มันแก้จริงว่ะมันเห็นเหรอเฮ้ย
โดนว่ะ
โดดหนีได้ไหม
เออ โดนก่อนเลย โดนใบ้หนีไง
นี
ดูดเลือดสู้ ดูดเลือดสู้
่
ไอ้เหี้ยไม่ตาย ดูดเลือดสู้
นี่ตะโลตะโลไงพี่พี่มีตะโลน้องอื้อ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  โอ้สามสแต็ก อิ่มเลย
เปิดกูแต่กูไม่ตายอะ ทำไมอะ
แต่เมื่อกี้ดีนะบิดวิ่งไวให้อ่ะ แต่มันน่าจะกดใส่ตัวเองแหละและฉันได้ด้วยเพราะคาถาฟ้า โอ้จบแล้ว ตอนเนี้ยเหนื่อยว่ะ เหนื่อยเลยไม่รู้เนาะ อันนี้ไอเทมที่แต่ละคนออกนะคะสามารถออกตามกันได้